ครับอรุณสวัสดิ์ครับวันนี้เรามาอยู่ที่อาคารร้านค้าวัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรมหาวิหารครับตอนนี้เรามายามเช้านะครับแล้วเราเข้าดูว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเข้ามาดูกันครับ ครับนี้ก็เป็นร้านของฝากนะครับให้ดูร้านของฝาก ดูที่ว่าร้านนี้มีอะไรบ้าง ของฝากนะครับ มาพิษณุโลกก็อย่าลืมซื้อของฝากนะครับ อย่าลืมซื้อของฝาก
ถ่ายรูปก่อนครับกำลังตื่นเต้น
โมจิ ไดฟุกุ อันนี้ไดฟุกุ อันนี้เป็นของขึ้นชื่อครับมาพิษณุโลกก็จะซื้อไดฟุกุนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านขายของฝากที่วัดใหญ่นะครับจังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยวภายในนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมกันนะครับสวัสดีครับ นะครับอันนี้ก็เป็นวัดใหญ่ก็เป็นบรรยากาศของร้านต่างๆนะครับ ตอนนี้เรามาเช้าก็เลยยังไม่มีผู้คนนะครับ ร้านก็เพิ่งจะเปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมครับด้านในนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นบรรดาร้านค้านะครับที่ตั้งอยู่ในบริเวณร้านค้าของวัดเรียกว่าวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนี่ก็เป็นของที่ระลึกครับราคา 3 กองร้อยราคาไม่แพงนะครับ
นี่ก็เป็นของฝากนะครับ มาดูของฝากกัน3 กล่องร้อยนะครับ
วันนี้เราก็มาตอนเช้านะครับเลยทำให้นักเที่ยวนั้นจะไม่มานะครับก็มี
50 บาท
ของหลากหลายให้ท่านเลือก ช็อปเลือกซื้อไปฝากกันนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับราคาเริ่มต้นที่30 บาท40 บาท50 บาทครับ3 กองร้อยก็มีนะครับมี
โอ้จะมีอุปกรณ์
อาหารหลายๆอย่างให้ท่านเลือกครับมีโมจิ หรือไดฟุกุที่หลายๆท่านชื่นชอบแล้วก็ขนมต่างๆนะครับให้ท่านนั้นได้ เลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยนะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศทั่วไปครับ หลายๆร้านก็อาจจะขายของแบบเดียวกันนะครับ
หมูทุบ
อันนี้ก็เป็นโมทุบนะครับ
จ้ะเป็นโอท็อป4 ดาวของเราได้อย.แล้วนะคะ
อ๋อ
หมูทุบ
หมูทุบที่ไหนคือทำที่นี่เหรอฮะ
โรงงานเราอยู่นครสวรรค์
อืม แม่ค้าใจดีให้ชิม
<laughs> แต่ว่ามีหน้าร้านที่วัดใหญ่สาขาแรกค่ะ
ไม่จืดนะไม่จืดเออไม่เค็ม
จ้ะ
เท่าไหร่เนี่ย
จะมีไซส์เล็ก100กับครึ่งกิโล350แต่อันนี้จะเป็นหมูแท่งหมูกระ เป็นเนื้อหมูอบกรอบพี่ลองชิมได้ ทานเล่นได้นะคะ เด็กๆก็ทานได้ไม่เผ็ดจ้ะ
ดู เฮ้ยอร่อย
หวานแต่เนื้อหมูจะนิ่มแล้วก็จะไม่หวานมาก
อืม เราชิมแล้วคนละถุง
คนละถุง
คนละถุงครับ
ก็ของคนละบ้านกัน
ไปฝากคนละคนด้วย อาจจะไม่ฝากคนเดียวกัน
เอาได้ออยแล้ว
อันนี้แม่บัวเผื่อนนี่ใครอ่ะ
คุณยายค่ะ
คุณยายอ๋อนึกว่าคนนี้เป็นแม่บัวเผื่อน
ยังค่ะเป็นลูกน้อง
อ๋อ เจ้าเดียวในวัดใหญ่ก็หมูทุบหมูแท่งนะครับของแม่เพียน
โอ้ขาย10 ปีละ อาจารย์นะ
ใช่ใช่ เป็นห้างเลย ไปซื้อไดฟุกุ ไป
ครับอันนี้ก็เป็น ส่วนใหญ่ที่เรามาเดินก็คือเป็นพวกของรับประทานนะครับขนม ของฝากต่างๆนะครับท่านก็มา เลือกซื้อเลือก
มีครับ
มาเลือกนี่เป็นยานะครับยาสมุนไพรก็มีนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ ยาสมุนไพรต่างๆนะครับยาดมยาอมยาดมยาหม่องนะครับยานวดต่างๆหรือยาหอมยาลมก็มีที่นี่นะครับในส่วนนี้ก็เป็นโซนของเสื้อผ้า นะครับที่ท่านสามารถเดินมา เลือกชมได้ นะครับอันนี้คือบริเวณร้านค้านะครับที่วัดใหญ่ นี่นะครับออกมาด้านนอก ก็ยังจะมีขนมอีกนะครับ คือส่วนใหญ่ที่นี่ครับแต่ร้านค้าส่วนใหญ่เราจะเป็นขนมมากกว่านะครับให้ท่านนั้นมีเยอะๆนะครับให้ท่านเลือกชมดู เลือกซื้อไปฝากได้นะครับ
พุทรากวนนี่ก็อร่อยนะครับ ผมซื้อประจำเลย นี่มัดเท่าไหร่เนี่ย ละ10 บาทนี่ครับพุทรากวน
ผ่านตรงนี้จะเอาไปฝากแฟนฝาก เมีย เมียน้อยเมียหลวง
นี่มัดละ10 บาทเนาะ โอเคครับมัด10 บาท อร่อยพิษณุโลกครับคือพวกคือ
ไหนนะอะไรที่ดังมากเลยอะไร
กล้วยตากค่ะ
กล้วยตาก
2
นี่อันนี้
5ไดฟุกุค่ะโมจิ
โมจิ
โมจิอันนี้ไดฟุกุข้างบน
ได้ฟุกุ
ก็มีแป้งนุ่มๆ
ได้ฟุกุอร่อย
มีกล่องละ
มีไส้ถั่วอะไรนะไส้ไข่เค็มไข่เค็มอ่ะขอกล่อง
เอา50หรือ100
100
100กี่กล่องคะ ไข่เค็มอันนี้ไข่เค็มเต็มใบเนี่ย
กล่องละ50กล่องละ100
100 50
มีจัมโบ้กล่องละ100จัมโบ้กล่องละ100
กล่องใหญ่เหรอคะ จัมโบ้กล่องละ100
100เอาสองกล่อง
100 2กล่อง
เขาเรียกอะไรนะ
ไอ้นี้ไดฟุกุ
ได้ฟุกุ
ไดฟุกุ
ไดฟุกุไดฟุกุ
ของฝากประจำ จังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์ ทำมาจากนครสวรรค์
อันนี้เป็นกล้วยตากแต่ว่าเป็นกล้วยขายเป็นกล้วยพิษณุโลกก็แต่ชื่อว่ากล้วยตากนะครับ
นี่คือกล้วยตาก ตากแดด
กล้วยตากแดดนะครับไม่ใช่กล้วยจังหวัดตากนะครับ
ครับเมื่อท่านมาพิษณุโลกแล้วนะครับแวะมาที่วัดใหญ่ก็ไม่ควรพลาดนะครับมาซื้อของฝากกันนะครับนี่ที่เมื่อท่านมาถึงพบลานจอดรถนะครับกว้างขวางมากครับ
ก็เป็น ด้านครับ เป็นลานจอดรถ
ท่านสามารถเดินเข้าไปไหว้พระพุทธชินราชภายในพระอุโบสถก่อนแล้วค่อยออกมาซื้อ
ครับ เดี๋ยวเราไปหา
สิ่งของเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พ่อค้าแม่ค้าซึ่งมาขายของอยู่ที่บริเวณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทาง
ที่ ฝาก ใหญ่
สำนักเข้าไปถ้ามาจอดรถเห็นด้านฟ้านั่นนี่คืออาคารนะครับ
ได้แล้วได้นั่นครับงาม งามงาม
อาคารนี้
ร้านก็
ท่านสามารถเดินเข้าตรงไปก็จะพบกับร้านค้าต่างๆที่ท่าน
นี่ก็เป็นอาคารร้านค้าครับท่านมาสามารถมา
ที่ถ่ายให้ดูนะครับ
เดินเข้าไปด้านในได้เลยครับเดี๋ยวเราพาเข้าไปชม
นะครับก็ถ้าท่านชมแล้วก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับนี่เป็นร้านค้า
ของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะเผยแพร่คลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ